ไหนบ้างจ๊ะ เมื่อวานกับวันนี้ โอ้ยบอกสวยทุกวันกันเลย เมื่อวานเราก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานเราก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน ดูปีเป็นตาโสภาก็ดังจันทร์ผ่องไปไหนแล้วเห็นใครยืนจ้องว่าเดินแทบตกท้องร่องหามัวแต่มองแล้วมองในร่มฟ้าว่าเอ่ยชอลำยอลงหน้าตาตองหลวงพ่อไหนมาเอาสวยขาดปาตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานเราก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน เมื่อวานเราก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
สวัสดีครับวันนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับผมโปรเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับราคาเดิมนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะก็ชุดนี้จะเป็น2x2นะขายดีมากเลยชุดนี้นะครับราคาไม่แพงแล้วก็ได้ครบไปทุกอย่างนะครับก็จะเป็นชุด2x2เบส15 นิ้วไม้อัดแท้ของเรานะครับกลาง 12 นิ้วนะครับผมจะเป็นชุดอุปกรณ์จัดเต็มนะครับชุดอุปกรณ์จัดเต็มหมายถึงอะไรครับได้ mix นะเอฟเฟกต์แท้บลูทูธ USB 1 ตัวปลั๊กไฟไมค์ลอย cross แยก 2 ทาง power 2 ตัวนะครับแยกระบบเสียงสเตอริโอนะร้านเรานะครับถ้าเป็นชุดจัดเต็มเราจะจัด cross เห็นไหมครับจัด mix นะบางร้านนะใช้ power ตัวเดียวแล้วก็ใช้ pre เปิดนะ เบสข้างกลางข้างไอ้แบบนั้นราคามันจะถูกกว่านะครับผมแต่เนี้ยเราจะให้ power 2 ตัวพอเราไปเล่นนะอันนี้เบสซ้ายเบสซ้ายเบสขวากลางซ้ายกลางขวาจะเป็นระบบเสียงสเตอริโอนะลูกค้า เสียงรถเสียงอะไรวิ่งเสียงเรือเล่นเนี่ยถ้าเล่นเสียงสเตอริโอนะมันจะแววตามไปแบบนี้เลยแต่ถ้าเล่น mono แววเราไม่รู้ว่ารถวิ่งไปทางไหนนะครับผมอันนี้ระบบเสียงสเตอริโอเต็มที่นะไม้อัดแท้ตัวนี้มีให้เลือก2ชุดหน้าตาจะคล้ายๆกันนะแต่ไม่เหมือนกันนะครับชุดเริ่มต้นของเรา 27,000 บาทนะครับก็จะได้เบส15 นิ้วโครงปั๊มกลาง 12 นิ้วแหลมจรวดใหญ่ power 2 ตัวนะ power จะเป็น MX 1002 ตัวนะครับนี่ MX 1002 ตัวนะครับผมนี่ดอกที่เป็น sub bass ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ500 วัตต์นะครับ15 นิ้วเป็นดอกโครงปั๊มนะครับผมนี่แต่ตัวนี้ลูกค้าไม่จบ 27,000นะครับลูกค้า up step นะครับใส่โครงหล่อเป็น800 วัตต์แล้วก็เพิ่ม power นะครับเป็นรุ่น MX 2000แน่เห็นไหมเมื่อกี้มันพันกับพันตัวนี้พันกับ2,000นะนี่ดูดอกที่ up นะครับตัวนี้เลยนี่ดูแม่เหล็กใหญ่กว่าโครงหล่อนะครับไว้ใหญ่กว่านะครับนี่ลูกค้า up เป็นตัวนี้ชุดนี้นะครับจาก step 27,000เนี่ยมันก็ดังแล้วลูกค้าก็ชอบใจแล้วแต่ลูกค้าบอกว่าจะเอาแรงๆเพิ่ม มีงบให้เท่านี้นะครับจบ 30,000 บาทกลายเป็นตัวนี้ up power เป็น 2,000 MX 2,000 แล้วดอกเป็นโครงหล่อเฉพาะดอกเบสนะจบ 30,000 บาทนี่ลูกค้าสะใจเลยนะครับนี่ครับเจ้าของนี่เป็นไงครับพี่ ตอนอัพแล้วเป็นไง
แน่นดังแน่นแน่นกว่าเก่า
แน่นแน่นกว่าเก่าของเก่าก็โอเคนะ
ครับ ผมว่าโอเคอยู่แต่ว่า
แต่ว่าเราชอบ
อัพเสร็จแล้วแน่นกว่าเก่า
ลูกค้าอยากฟังผมก็ใส่ประกอบดอกให้ฟังว่าโครงหล่อกับโครงปั๊มมันเหมือนกันไหมมันไม่เหมือนนะครับมันก็แรงขึ้นนะครับถ้าลูกค้ามีงบก็เติมไปจบ 30,000 บาทเดี๋ยวลูกค้าก็จะให้จัดส่งไปที่บ้านเนาะลูกค้าทำงานกรุงเทพเนาะ
อยู่โคราชไปโคราช
อยู่โคราชแต่นี่ทำงานอยู่กรุงเทพมาง่ายเลยนะครับขึ้นทางด่วน M81 นะครับมาลง อย่าลงนครปฐมนครชัยศรีนะอย่าลงนครปฐมดอนตูมนะลูกค้าต้องมาวิ่งลงนครปฐมกำแพงแสนนะครับประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวจะหลงกันนะทางด่วนมันบอกป้ายงงๆนะตู้จะได้เป็นไม้อัดแท้สีระเบิดแบบนี้นะครับแล้วก็สายสัญญาณครบนะครับสายสัญญาณครบแล้วก็สาย Speakon นะสัญญาณด้านหลังเห็นไหมผมแยกสีนะน้ำเงินแดงน้ำเงินเป็นเบสนะครับแดงเป็นกลาง10 เมตรนะผมให้ไป10 เมตรนะจุกๆกันไปเลยนะบางร้านอาจจะแถมแค่2 เมตร3 เมตรอะไรผมไม่รู้แต่ผมแถม10 เมตรเผื่อให้ลูกค้าแบบลากเล่นหน้าบงหน้าบ้านได้เลยได้แหลกไม้ไปอีก1ใบนะครับตัวนี้ใช้ไม้ได้2ชิ้นนะขายดีมากนะใครเป็น FC ผมหรือว่าเป็นลูกค้าผมจะเห็นเลยว่าผมขายชุดนี้ไปเยอะมากนะครับผมแล้วก็ไมค์ลอยได้2ตัวร้องพร้อมกันได้เลยนะครับแล้วก็ มีเอฟเฟกต์ด้วยเดี๋ยวลองฟังเสียงเอฟเฟกต์ เช็คเช็คทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 5นะผมประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเอฟเฟกต์บวก Echo นะสำหรับเบอร์ 11นี่เบอร์ 11 นะใครที่ซื้อ mix ตัวนี้ไปเล่นไม่ได้เล่นไม่เป็นนะดูนะเอฟเฟกต์เปิดตัวสี เหลืองกับสีแดงนะตัวนี้จะเป็นหางเสียงเราเปิดคาไว้เลยนะครับแล้วเราก็มาใช้ไมค์ตอนนี้ผมใช้ไมค์2อยู่ นี่ครับตัวด้านล่างสีเขียวเราเร่งไปเลยนะครับส่วนโปรแกรมเอฟเฟกต์เราสามารถหมุนได้นะ แล้วเราก็ล็อกมันลงไปนี่เบอร์ 9 จะเป็นเอฟเฟกต์ล้วน Check two one มันจะไม่มี Echo ช่วยอันนี้แล้วแต่ชอบนะถ้าชอบเอฟเฟกต์อย่างเดียวก็เบอร์ 9 แต่ถ้าชอบแบบเอฟเฟกต์ Echo เบอร์ 10 เบอร์ 11 นะแต่เมื่อกี้ลูกค้าลองแล้วลูกค้าบอก 11 มี Echo <laughs> ร้องเพลงมันจะชัดเจนนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ 2 ชุดนี้นะครับมารับเองได้หน้าร้านนะครับราคานี้จัดโปรแล้วนะครับ ลูกค้าบางท่านถามว่าถ้าแยกชิ้นล่ะถ้าแยกชิ้นผมจะคิดราคาเป็นชิ้นนะอย่างชุด 27,000 เนี่ยถ้าผมแยกชิ้นนะลูกค้าผมว่าไม่ต่ำกว่า 30,000 เวลาเราทำโปรคือเราเอารวมกันแล้วเราก็สมมุติว่ายอดมัน 29,900 แต่ผมบอกว่าผมเอา 27,000 พอนะบางทีลูกค้าบอก ถ้าลูกค้าบอกไม่เอาตู้กลางไม่เอา mix เนี่ยผมจะคิดราคาทีละชิ้นเลยเพราะว่าเรายกชุดเราถือว่าเราเอาทุกอย่างมาถัวกันนะบางคนถามผมไงพี่ power ตัวเท่าไหร่ตู้เท่าไหร่ดอกเท่าไหร่แล้วทำไมรวมมันเยอะกว่าเขาพูดอย่างเงี้ยผมบอกพี่เวลาผมจัดชุดเนี่ยสายสัญญาณเนี่ย8 เส้นผมก็ไม่ได้คิดสายลำโพงเนี่ยผมก็ไม่ได้คิด มันเป็นในโปรไงแต่ถ้าซื้อแยกปุ๊บรวมผมคิดทีละชิ้นเลย
ต้องคิดทีละชิ้น
เพราะฉะนั้นบางคนลูกค้าโทรมาถามทีละชิ้นเราก็ต้องตอบทีละชิ้นนะลูกค้าบอกแล้วทำไมผมรวมแล้วมันแพงกว่าชุดต้องเข้าใจว่าชุดเราทำโปรแล้วลดราคาให้นะครับผมก็ประมาณนี้ก็ชุดนี้เดี๋ยวลูกค้า กลับไปทำงานกรุงเทพแล้วก็จะให้ผมส่งไปต่างจังหวัดส่งที่ไหนนะผมลืม
โคราช
โคราชว่าเราโอ้โคราชนี่คนเล่นเครื่องเสียงเยอะมากเวลาผมแพ็คส่งเนี่ยโคราชจะเยอะสุดเลย โคราชแบบเล่นเครื่องเสียงกันสนุกสนานนะผมก็ประมาณนี้จัดส่งได้ทั่วประเทศผมทำโปร ทำโปรค่าขนส่งนะครับใครไม่มาเองนะ โอนนะครับ บวกค่าส่ง 1,000 บาทนะครับเพราะว่ามันต้องไปประมาณ4ชิ้นนะครับ4กล่องนะครับ 1,000 บาทนะครับแต่ถ้าใครปลายทาง 1,500 นะครับปลายทางลูกค้ามัดจำก่อน 1,500 นะแล้วไปเก็บเงินหน้าบ้านแต่ถ้าใครอยู่ในเขตนครปฐมราชบุรีกรุงเทพสุพรรณนะครับถ้าโอนทั้งหมดนะผมเรียกรถมารับแล้วก็ไปส่งพี่ในวันนั้นได้เลยนะสมมุติว่าอยู่กรุงเทพอยากได้ของเลยแต่สมมุติว่าอยากได้ของเลยต้องโอนยอดทั้งหมดนะครับเราก็จะเรียก Lalamove บริการขนส่งอ่ะมารับแล้วไปถึงพี่เลยในวันนั้นแต่ถ้าปลายทางต้องส่งขนส่งไปเพราะว่าพวก Lalamove จะไม่รับเก็บปลายทางให้นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวชุดต่อไปยังมีอีกต่อไปทำอะไร18เหรอ เดี๋ยวมาฟังมาดู18กันเริ่มต้น แบบไหนนะครับ18เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 32,000นะประมาณนี้เดี๋ยวลองมาดูกันแต่ว่าจะเป็นโครงปั๊มนะครับผมอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวชุดนี้ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยเดี๋ยวจะแพ็คห่อลูกค้าก็จะกลับไปทำงานนะครับเราก็จะแพ็คของส่งไปแต่ลูกค้าจะเอาเล็กๆไปก่อนก็จะเอาไปก็อันไหนไปไม่ได้เราแพ็คส่งให้นะผมประมาณนี้เลยนะจ๊ะติดต่อเบอร์โทรตามด้านล่างจุ๊บอินเตอร์แล้วเราดูแลเรื่องการประกันก่อนนะครับใน rack นี้นะครับที่จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับที่ต้องเสียบไฟฟ้านะครับเราประกันให้ตลอดเลยนะครับไมค์เสีย mix เสียเราดูแลให้ power เสียเราดูแลให้แต่ที่เราไม่ได้ดูแลคือเรื่องดอกลำโพงนะลูกค้าใช้ไปเดือน2เดือนแล้วดอกลำโพงมันไหม้มันพังนะครับอันนี้ต้องเสียค่าซ่อมนะครับจะซ่อมที่ลูกใกล้ๆบ้านก็ได้หรือจะส่งมาซ่อมที่ผมก็ได้นะครับผมประมาณนี้สำหรับดอกลำโพงนะแต่ถ้าเป็นพวก power ผมประกันให้ตลอดนะครับผมประมาณนี้เลยร้านเราการันตีได้อยู่แล้วเรื่องรับประกันเรื่องดูแลหลังการขายนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวแน่นอนนะครับผมไม่มีทิ้งลูกค้าแน่นอนในแบรนด์สตอมของเรานะเนี่ยผมผลิตชื่อแบรนด์สตอมเนี่ยเป็นชื่อร้านผมนะตั้งแต่ mix เนี่ยผมสั่งนำเข้ามาที 200-300 ตัวนะครับผมประมาณนี้สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
เอาขอเสียงคนหน้าตาดีหน้ารถแห่หน่อยเร็ว โอ้โห
โอเคไปแล้วเดี๋ยวลูกค้ามาอีกหลายเจ้าเลยนะครับผมประมาณนี้นะจ๊ะบาย